ผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน
ปมวินิจฉัยคุณสมบัติพิธาถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ยังคงเป็นที่ติดตาม หลังจากเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ จากพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่าพบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ถือหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ซึ่งสถานะนิติบุคคลยังดำเนินกิจการอยู่ มีรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท จึงมีเหตุอันควรขอให้ทางกกต.ตรวจสอบว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เข้าข่ายมีลักษณะต้องห้าม ห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด ข้อ สาม หรือไม่ และ สอง ให้ตรวจสอบด้วยว่าคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคจะส่งผลต่อการเซ็นรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งสส ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลหรือไม่ ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะก็ได้ออกมายืนยันถึงประเด็นดังกล่าวว่าไม่มีความกังวล เพราะไม่ใช่หุ้นของตนเป็นของกองมรดก ตนเป็นเพียงผู้จัดการมรดก และได้แจ้งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไปนานแล้ว ซึ่งสำหรับขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ ทีมข่าวสรุปขั้นตอนจากการที่นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ชี้แจงค่ะเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ และจากการรวบรวมเพิ่มเติมนะคะ ก็สรุปได้ดังนี้ค่ะ ว่า หนึ่ง เมื่อมีคำร้องเรียนมาแล้วนั้น ทางกกต.นะคะ จะต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นไปตามระเบียบ มีน้ำหนักหรือไม่ หากเป็นไปตามระเบียบและมีน้ำหนัก ก็จะมีมติรับคำร้อง สอง จากนั้นเมื่อมีมติรับคำร้องแล้ว คณะกรรมการสอบสวนจะดำเนินการสืบสวน ไต่สวน โดยให้ผู้ร้องและให้ผู้ถูกร้องมาชี้แจง สาม จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ทางเลขาธิการกกต.และคณะอนุกรรมการวินิจฉัยเรื่องร้องเรียน ก็จะกลั่นกรองให้ความเห็นและพิจารณาว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเข้าระเบียบหรือไม่ ซึ่งหากเข้าระเบียบก็จะเสนอทางกกต.ให้วินิจฉัยต่อไป สี่ จากนั้นเมื่อกกต.พิจารณาแล้ว หากเห็นว่าเข้าลักษณะต้องห้ามจริง ก็จะส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยต่อไปค่ะ ซึ่งสำหรับแนวทางในการพิจารณาเรื่องนี้ หากทางกกต.มีมติว่านายพิธามีลักษณะต้องห้าม จะต้องทำหลังจากที่กกต.ได้ประกาศรับรองนายพิธาเป็นสสแล้ว ระหว่างนี้จึงเป็นขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน สืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนของระเบียบกกต.ต่อไป